สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาดูเลขนำโชคในวันที่ 16 สิงหาคมกันนะคะชีต้าจะให้เลขนะคะ 1 ตัวที่คิดว่าน่าจะมานะคะ กับอีก 1 ตัวเนี่ยก็ให้แต่ละคนนะคะ ลองไปวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลกันเอาเองนะคะ โดยจะให้หินตามหลักโหราศาสตร์นั่นเองนะคะ เลขที่จะให้นะคะก็คือมองว่าเลข 9 เนี่ยนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในงวดวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยท่านเจอดาวจันทร์หรือเลข 2 กระตุ้นในช่วงเวลาที่หวยออกพอดีนะคะ และดาวเกตนะคะเลข 9 เนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งสูงที่สุดในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะคือได้ตำแหน่งมหาอุด แล้วก็ได้วรโคตนวางด้วยนะคะก็คือมีตำแหน่งแข็งแรงทั้งราศีจักรและนวางจักรแถมดาวเกตเนี่ยค่ะท่านเพิ่งโคจรย้ายราศีนะคะเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมเข้ามาเองการที่ดวงดาวย้ายเข้าหรือย้ายออกอะค่ะจะเป็นช่วงที่ดวงดาวมีอิทธิพลหรือมีกำลังมากๆนั่นเองตามหลักโหราศาสตร์นะคะด้วยอิทธิพลต่างๆเหล่านี้นะคะก็เลยมองว่าดาวเกตเนี่ยเลข 9 เนี่ยมาแน่นอน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะคะมันจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวจะไปบอกหินให้ แต่ทีนี้เลขรองนะคะชิต้าก็มองว่าเลข 1 กับเลข 6 ก็อาจจะมีโอกาส แต่เนื่องจากดาวจันทร์กระตุ้นไม่ถึงนะคะก็เลยไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าบอกไว้คร่าวๆแล้วกันนะคะเลข 1 เนี่ยค่ะท่านจะโคจรย้ายในวันที่ 17 สิงหาคมนะคะเป็นเกษตราธิบดีก็คือเลยมองว่าก็จะโคจรมีกำลังนั่นเองนะคะแต่ว่าดาวจันทร์กระตุ้นไม่ถึงนะคะและเลข 6 เนี่ยนะคะท่านได้วรโคตนวางนะคะก็คือมีอิทธิพลหรือมีกำลัง แต่ว่าก็เจอดาวคู่ศัตรูแล้วก็ไม่ได้ตำแหน่งนะคะก็เลย question mark ไว้นะคะเลยมองว่าเลข 9 เนี่ยโดดเด่นที่สุด รูปดวงที่ให้มาเนี่ยนะคะจะเป็นรูปดวงในช่วงเวลาวันที่ 15 และ 16 สิงหาคมนะคะจะเป็นรูปดวงที่จะทำให้คุณมีโอกาสถ้าเกิดว่าคุณเจอเลขในลักษณะที่กำลังจะอธิบายเนี่ยนะคะก็จะเป็นเลขที่เหมาะกับดวงชะตาทำให้เกิดคุณได้เงินนั่นเองนะคะแต่ต้องบอกว่าคนมิถุนเนี่ยนะคะในช่วง 16 สิงหาคมอ่ะคุณก็มีโอกาสมีโชคนะแต่มันจะเป็นในลักษณะของการที่คุณจะต้องเล่นกันเอาไว้เยอะๆค่ะมันเหมือนไม่ใช่ว่ามาอย่างง่ายๆมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะว่ากระดุมพระคือกระดุมพระปัตตนิวินาศสหัชชะกระดุมพระคือกว่าจะไล่มาพบกระดุมพระแปลว่าเงินอีกทีมันเหมือนมันผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายก็เลยทำให้ต้องเล่นแบบบนบ้างล่างบ้างกับซ้ายกับขวากับหน้ากับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีโชคแต่ต้องเล่นหลายชั้นนิดนึงนะคะในวันที่ 15 และ 16 ถ้าคุณเจอสิ่งแบบนี้นะคะถือว่าเลขนั้นเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณการเงินของคุณกระดุมพระไปอยู่ที่ปัตตานีแสดงว่าเลขนั้นนะคะมันจะไปอยู่กับคนที่มีอิทธิพลกันกับเรานะคะถ้าเกิดคุณมีคู่ค้าหรือหุ้นส่วนของคุณนะคะมองว่าเขาจะเป็นคนให้โชคกันกับเรานะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแบบคู่ค้าหรือหุ้นส่วนมองว่าสถานการณ์ใดก็ตามที่คุณเจอในช่วงวันที่ 15-16 อะค่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ใกล้ชิดกับคุณในเวลานั้นคุณอาจจะกำลังดู YouTube อันนึงกำลังดูไลฟ์อันนึงหรืออะไรก็ได้มันจะเป็นสถานการณ์ตรงหน้าตรงนั้นนะคะ ที่อาจจะไปสัมพันธ์กับ1ดาวจันทร์คือเพศหญิงนะคะผู้หญิงเป็นคนบอกมานะคะผู้หญิงคนนั้นอาจจะพูดอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับออนไลน์หรือเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะหรือเรื่องของแบบภาษาต่างประเทศคนต่างชาติก็ได้นะคะซึ่งอิทธิพลในกลุ่มที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็น1ผู้หญิงทำงานบุญหรืออาจจะเป็นแม่ชีที่ทำเกี่ยวกับสายบุญนะคะหรืออาจจะเป็นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวจันทร์คืออาหารและเครื่องดื่มพวกออกโรงทานนะคะหรืออาจจะเป็นเทพดาวเกตคือเทพนะเทพที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงก็ได้ค่ะอะไรที่เป็นในลักษณะนี้ที่คุณเจอในวันที่15และ16อะค่ะให้คุณจับตาดูให้ดีมันอาจจะมีตัวเลขอะไรบางอย่างที่สัมพันธ์กับเรื่องของโชคลาภของคุณนั่นเองนะคะซึ่งสมมุตินะคะว่าคุณเจอละเอ้ยคุณไปเจอออนไลน์หรือคุณได้ข่าวมาว่ามีเรื่องของสถานปฏิบัติธรรมที่เป็นแม่ชีเนี่ยนะได้ข่าวมาวันที่15 16นะคะแล้วภพปัตตานีเนี่ยเขาไปวินาศแสดงว่ามันมีเรื่องอะไรเสียหายของคนกลุ่มนี้อยู่นะคะเช่นแม่ชีอาจจะกำลังแบบอยากจะบอกบุญเพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมวินาศแปลว่ามันห่างไกลความเจริญมันอาจจะมีความเสียหายกำลังต้องการคนที่จะมาช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่า มีผู้หญิงนะคะคนหนึ่งนะคะกำลังจะป่วยวินาศแปลว่ามันมีเรื่องของความเสียหายที่เขาต้องการแบบ ขอความช่วยเหลือนะอะไรก็ตามนะที่คุณได้ข่าวมาเสียหายนะอาจจะเป็นการซ่อมแซมการเจ็บป่วยหรือถิ่นทุรกันดารห่างไกลต้องการคนไปแบบออกโรงทาน น้ำและเครื่องดื่มหน่อยโอ้มันไกลมากเลยไม่ค่อยมีคนไปช่วยกันหน่อยบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ภพวินาศเนี้ยจะมาอยู่ที่สหัชชะคุณได้ข่าวเนี้ยมาโดยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะหรือผ่านบุคคลนะคะซึ่งบุคคลคนนี้ค่ะ ดาวศุกร์มาจากภพปุตตะปุตตะสหัชชะนะบุคคลคนนี้เขาอาจจะเป็นลูกศิษย์ของสถานธรรมนี้ก็ได้นะคะหรือบุคคลคนนี้เขาอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติของคุณที่ อายุน้อยกว่านะแล้วคุณได้ข่าวมาเขาอาจจะลง โซเชียลมีเดียก็ได้นะคะคุณอาจจะเจอคนโซเชียลมีเดียเยอะแยะนะคะแต่ให้เน้นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณนะคะหรือคนที่เป็นเพื่อนใหม่กลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะอันนี้คือความหมายของปุตตะสหัชชะนะคะแล้วเลขนั้นค่ะมันอาจจะสัมพันธ์นะคะทำให้คุณได้เงิน มาจากเลขบ้านหรือเลขรถของสถานที่นั้นๆสมมติว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะบอกบุญมา ก็ดูเลขที่บ้านเขาอะไรนะคะหรือมันอาจจะมีคนแม่ชีป่วยกำลังจะไปหาหมอเลยเพื่อนจะพาไปเขาไปหาหมอนะเพื่อนมีเลขรถอะไรที่พาแบบว่าผู้หญิงที่มีบุญกำลังไปทำอะไรบางอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแบบว่าเทพผู้หญิงที่เขากำลังสมมติเจ้าแม่กวนอิมเทพผู้หญิง กำลังแบบว่าจะเอาไปซ่อมแซมเลยก็บอกบุญมาเทพผู้หญิงนี้อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมอะไรนะเลขศาลา สถานปฏิบัติธรรมแบบไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนมันมีตัวเลขอะไรที่สัมพันธ์กับสิ่งหรือเหตุการณ์เหล่านี้นะคะก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้เงินนั่นเองนะคะแต่สิ่งต่างๆที่เกิดนี้ที่จะบอกเนี่ยก็คือวันที่15และ16ที่คุณเจอเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีลักษณะคล้ายๆอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเติมเลข9ไปนิดนึงนะคะอาจจะเป็น9อะไรจุดๆ9จุดๆก็ว่าไปนะคะเดี๋ยวจะแทนเป็น3ตัวก็ได้นะก็อาจจะเป็นเลขที่นำโชคมาให้กับคนมิถุนในเดือนนี้ค่ะอย่าลืมว่าของคุณต้องกลับไปกลับมาบนบ้างล่างบ้างนะอย่าลืมกลับด้วยแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชคใน EP นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ